อาจจะถูกมองว่าฉันกลายเป็นคนผิด แต่ช่วงชีวิตที่ผ่านมาตัวเองที่รู้ มอบแต่ความรักที่มีเฝ้าถนอมตอนเจ้ายังอยู่ ใครอาจไม่รู้แต่เรารู้ความจริงในใจ เคยโอบกอดเธอเอาไว้ยอดดวงหรือไทยตัวน้อย ฉันเฝ้ารอคอยวันเธอกลับมา ถูกกล่าวหาว่าเป็นคนผิด โอ้ชีวิตอะไรหนักหนาทั้งที่รักและคอยเมตตา ยังมีวายกล่าวหาว่าเราย่ำยีความจริงที่เกิดใจเรารู้ดียังรักและคอยหวังดี คิดถึงทุกลมหายใจ เคยโอบกอดเธอเอาไว้ยอดดวงหรือไทยตัวน้อย ฉันเฝ้ารอคอยวัน เธอกลับมา ถูกกล่าวหาว่าเป็นคนผิด โอ้ชีวิตอะไรหนักหนาทั้งที่รักและคอยเมตตา ยังมีวายกล่าวหาว่าเราย่ำยีความจริงที่เกิดใจเรารู้ดี ยังรักและคอยหวังดี ถูกกล่าวหาว่าเป็นคนผิด โอ้ชีวิตอะไรหนักหนา ทั้งที่รักและคอยเมตตา ยังมีวายกล่าวหาว่าเราย่ำยีความจริงที่เกิดใจเรารู้ดียังรักและคอยหวังดี คิดถึงทุกลมหายใจ อาจจะถูกมองว่าฉันกลายเป็นคนผิด แต่ช่วงชีวิตที่ผ่านมาตัวเองที่รู้ มอบแต่ความรักที่มีเฝ้าถนอมตอนเจ้ายังอยู่ ใครอาจไม่รู้แต่เรารู้ความจริงในใจ เคยโอบกอดเธอเอาไว้ยอดดวงหรือไทยตัวน้อย ฉันเฝ้ารอคอยวัน เธอกลับมา ถูกกล่าวหาว่าเป็นคนผิด โอ้ชีวิตอะไรหนักหนาทั้งที่รักและคอยเมตตา ยังมีวายกล่าวหาว่าเราย่ำยีความจริงที่เกิดใจเรารู้ดียังรักและคอยหวังดี คิดถึงทุกลมหายใจ เคยโอบกอดเธอเอาไว้ยอดดวงหรือไทยตัวน้อย ฉันเฝ้ารอคอยวัน เธอกลับมา ถูกกล่าวหาว่าเป็นคนผิด โอ้ชีวิตอะไรหนักหนาทั้งที่รักและคอยเมตตา ยังมิวายกล่าวหาว่าเราย่ำยีความจริงที่เกิดใจเรารู้ดี ยังรักและคอยหวังดี ถูกกล่าวหาว่าเป็นคนผิด โอ้ชีวิตอะไรหนักหนา ทั้งที่รักและคอยเมตตา ยังมิวายกล่าวหา ว่าเราย่ำยีความจริงที่เกิดใจเรารู้ดี ยังรักและคอยหวังดี คิดถึงทุกลมหายใจ
ก็ทำทดสอบชีวิตอาจารย์ปลัด
ไม่ใช่
อุ้ยทำมาหากินได้นะไปตามร้านอาหารไปนู่นไปนี่
อุ้ยได้ครับอาจารย์ครับ
อุ้ยอยู่ไม่สุขเลย
แต่ว่าอาจารย์นี่ดังแล้วนะครับผม
ฉันยังไม่ดังเลยฉันอยากดัง ฉันว่าฉันอยากจะแบบแก้ผ้าเข้าครัว
ฮ่าฮ่าฮ่า
ชีวิตฉันจะได้ดังแบบบ้าง
ก็จะมีคนทานอาหารนะครับ
ถ่ายภาพนูดอะไรอย่างเงี้ยอ่ะทำไมเรากินแบบเสียว
เออ กินไหม
แก้ผ้าทำอาหารใครก็จะกินนะครับ
ๆกินแบบเสียวๆแซ่บนะ
เออ
อาจารย์ก็ทำแบบว่า on tour with ลุงพลอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเออใช่ไหมครัวลุงพลกับน้องยิ่ง
ใช่
เนอะเออครัวลุงพลกับน้องยิ่ง
ทำกับข้าวบ้านๆกับข้าวอีสานบ้านๆเอาหนูนามาทำอะไรอย่างเงี้ยแล้วฉันก็
ครับผม ครับผม
อะไรอย่างเงี้ยดูดีนะ
เออดูดีครับ
แนะนำอาหาร
ครับเมื่อคืนเพิ่งทำเลยครับเมื่อคืนครัวเลยครับ
ค่อยๆทำ แนะนำพื้นถิ่นแล้วก็ขอให้ชาวบ้านแถวที่ลุงพลอยู่เปิดร้านอาหารให้หมดเลยแล้วให้ทุกคนมากิน
ครับ
ส่งเสริมการท่องเที่ยวนะ
ครับครับอาจารย์
โอ้ขอบคุณมากครับ
วันหลังเธอคิดเรียบร้อยแล้วเธอก็มาบอกฉันสิ
ครับผม
ฉันจะได้ไปทำ
ได้ครับ
ครับผม
หนุกๆนะ
ครับผม โอ้ย
แต่ฉันไม่สวยนะไปได้
อุ้ย
ลูกกี่คน
สองคนครับ
เหรอนี่ใช่ปะ
อันนี้ของชิดปักแปร
ไม่ใช่นี่หลาน อ๋อของทีมงานเขา แล้วลูกอายุเท่าไหร่แล้ววะ คนโตเท่าไหร่
คนโต
มห้าครับ
อยู่ม .6 ตอนนี้
โอ้ตายยังจำไม่ได้เลยลูกตัวเองอายุเท่าไหร่
มห้ากับม
ไม่เกิด49กับ53ครับอาจารย์
49 กับ 53มาหรือยังพี่อาร์ตมายัง
ครับ
ขมนขมน
ฮะ
เหมือนครั้งก่อนเรารอ แขกรับเชิญสุดท้ายได้ขึ้นลิฟต์ ลงลิฟต์พร้อมกับ พระมหาสมปอง
ท่านดรท่าน
พูดหรืออะไรมากมาย วันนี้เรามารายการช่อง8เราได้ตอบคำถามอะไรหลายอย่างอาจจะแบบไม่เต็มที่เท่าไหร่แต่ว่า วันนี้ก่อนกลับบ้านเราก็รู้สึกว่าบางทีบางคำเราได้พูดอะไรไปว่าเพื่อนส่งคำถามมาใช่ไหมแล้วเราก็อาจจะได้พูดความรู้สึกอะไรบางอย่างไปเล็กๆน้อยๆอาจจะไม่เต็มที่เท่าไหร่แต่ว่าด้วยเวลาจำกัดแต่ว่า ก็ ถือว่า เราได้มาเที่ยวบางกอกรอบนี้ก็ถือว่าโอเคก่อนกลับ ก็ FC หลายท่านอยากรู้ว่า on air วันไหนอะไรยังไงจะ on air ให้เราหรือเปล่าอะไรเงี้ยท่านก็บอกว่าพรุ่งนี้ 17 นาฬิกา ก็ฝาก FC ทุกท่าน ดู ใน คลิปได้ว่าเราเจออะไรบ้างอะไรบ้างนะส่วนคอมเมนต์น่ะจะดีไม่ดีเราไม่ต้องอะไรมากมายค่ะทุกคน ถือซะว่าวันนี้เรามาหาประสบการณ์ใหม่ๆแล้วกันแล้วก็ได้มา เขาเรียกว่าในพื้นที่ใหม่ๆเนาะก็ เป็นเรื่องที่โอเค เดี๋ยวก็เดินทางกลับกัน
พรุ่งนี้ครับ 5 โมงเย็น
ยาวเลยไหม
ทางช่อง 8 กดหมายเลข 27 นะครับ
แหมย้ำเลยเกินไอ้3127
ครับขอบคุณครับ
ไปหวยบ่
ฮะ
827
<laughs> โอเคทางรายการน่ารักมาก ทางทีมงานก็น่ารักมากแล้วก็ดูแลเราดีมากขอบคุณมากๆสถานที่ขอบคุณ วันนี้ด้วย แล้วก็ขอบคุณยูทูบเบอร์ทุกคนที่ช่วยกันขับรถสลับสับเปลี่ยนกันมาคนละ 2-3 ชั่วโมง
ใครขับ
คือตอนนี้ขากลับอะให้ตาพล
ตลอดทางมาค่อยขับอยู่คนเดียว
ฮะขากลับ
ให้ตาพลขับ
ลูกกลับคนเดียวเหรอ
ไม่ค่อยขับคนเดียวตั้งแต่มา
ฮะ
ครับคือขาคือขา
พักไม่ฝันบอก
ในฝันในฝันในฝัน
ขับหรือหลับ
จางว่า
อาจจะถูกมองว่าฉันกลายเป็นคนผิด แต่ช่วงชีวิตที่ผ่านมาตัวเองที่รู้ มอบแต่ความรักที่มีเฝ้าถนอมตอนเจ้ายังอยู่ ใครอาจไม่รู้แต่เรารู้ความจริงในใจ เคยโอบกอดเธอเอาไว้ยอดดวงหรือไทยตัวน้อย ฉันเฝ้ารอคอยวันเธอกลับมา ถูกกล่าวหาว่าเป็นคนผิด โอ้ชีวิตอะไรหนักหนาทั้งที่รักและคอยเมตตา ยังมีวายกล่าวหาว่าเราย่ำยีความจริงที่เกิดใจเรารู้ดียังรักและคอยหวังดี คิดถึงทุกลมหายใจ เคยโอบกอดเธอเอาไว้ยอดดวงหรือไทยตัวน้อย ฉันเฝ้ารอคอยวัน เธอกลับมา ถูกกล่าวหาว่าเป็นคนผิด โอ้ชีวิตอะไรหนักหนาทั้งที่รักและคอยเมตตา ยังมิวายกล่าวหาว่าเราย่ำยีความจริงที่เกิดใจเรารู้ดี ยังรักและคอยหวังดี ถูกกล่าวหาว่าเป็นคนผิด
เราได้ตอบคำถามหลายๆอย่างอาจจะแบบไม่เต็มที่เท่าไหร่แต่ว่า วันเนี้ยก่อนกลับบ้านเราก็รู้สึกว่าบางทีบางคำเราได้พูดอะไรไปว่าเพื่อนส่งคำถามมาใช่ไหมแล้วเราก็อาจจะได้พูดความรู้สึกอะไรบางอย่างไปเล็กๆน้อยๆอาจจะไม่เต็มที่เท่าไหร่แต่ว่าด้วยเวลาจำกัดแต่ว่า ก็ ถือว่า เราได้มาเที่ยวบางกอกรอบนี้ก็ถือว่าโอเคก่อนกลับ รอ FC หลายท่านอยากรู้ว่า on air วันไหนอะไรยังไงจะ on air ให้เราหรือเปล่าอะไรเงี้ยท่านก็บอกว่าพรุ่งนี้ 17 นาฬิกา ก็ฝาก FC ทุกท่าน ดู ใน คลิปได้ว่าเราเจออะไรบ้างอะไรบ้างนะส่วนคอมเมนต์น่ะจะดีไม่ดีเราไม่ต้องอะไรมากมายยาวเลยไหม
นี้ครับ 5 โมงเย็น ทางช่อง 8 กดหมายเลข 27 นะครับ
แหมย้ำเลยเกิน
ครับขอบคุณครับ
ทางทีมงานก็น่ารักมากแล้วก็ดูแลเราดีมากขอบคุณมากๆสถานที่ขอบคุณ วันนี้ด้วย แล้วก็ขอบคุณยูทูบเบอร์ทุกคนที่ช่วยกันขับรถสลับ
ครับ
ถ้าการรู้กับคนเดียวเหรอ
ไม่ค่อยขับคนเดียวตั้งแต่มา
ฮะ
<laughs>
อาจจะถูกมองว่าฉันกลายเป็นคนผิด แต่ช่วงชีวิตที่ผ่านมาตัวเองที่รู้ มอบแต่ความรักที่มีเฝ้าถนอมตอนเจ้ายังอยู่ ใครอาจไม่รู้แต่เรารู้ความจริงในใจ เคยโอบกอดเธอเอาไว้ยอดดวงหรือไทยตัวน้อย ฉันเฝ้ารอคอยวัน เธอกลับมา ถูกกล่าวหาว่าเป็นคนผิด โอ้ชีวิตอะไรหนักหนาทั้งที่รักและคอยเมตตา
ปัจชเยอปฏิเทเทนะอปัตติยาอปฏิเทเทอปัตติโทอปฏิ เรียกโบย อปัตติยาอปฏิเทเทอปัตติโทอ เอาน้ำมันต์มา
What the fuck?